สวัสดีครับ รักคุณครับ กินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับมื้อนี้ก็คิดฮอดครับ อยากมีเมนูมานำเสนอ มื้อนี้เฮ็ดเมนูนี่ครับ อยากรู้ว่าเมนูหยังก็คือ สูตร joe channel นะ อยากนำเสนอเมนูมื้อนี้ก็คือ น้ำตก หอยนางรม ทอดเนยสดครับ อันนี้ครับ เมนูนี้นะ ฟังชัดๆอีกรอบนึงครับ น้ำตก หอยนางรม ทอดเนยสดครับ นี่เมนูที่ joe channel อยากนำเสนอเลยมื้อนี้สุดยอดอลังการเดี๋ยว ไปชมวิธีการทำว่ามันสิเฮ็ดลักษณะใดก็ สิมีบรรยายในคลิปนั่นแหละก็ฝากคนที่ติดตาม FC ทุกคนก็เบิ่งเอาเลย เมนูนี้เด็ดแน่นอนครับสุดยอดครับ แน่นอนครับ ติดตามเบิ่งคลิปนี้เมนูนี้สุดยอดมาตรฐานครับ
หนึ่ง
เนยสดเนยสด
เนยสด
มันหอมนะวะเหมือนทำโรตีเลย
หอมจริง
เนยสดเนยสด โอ้โหหอมมากหอมมากมายครับ หอมมากนะ หอยลงนะ
เดี๋ยวต้องให้เนยมันหอมให้หมด
เนยละลาย
อันนี้หอย
หอย นางรม
หอยทอดเนย
เอามาทอดกับเนยให้มันเข้าเนื้อ เอากลิ่นหอมไปก่อน ครับนี่ก็มาดูส่วนผสมด้วยนี่ส่วนผสมก็มีนี่ครับ หอยนางรมครับ หอยนางรมนี่เอามาทอดก่อนครับหอยนางรมนี่เอามาทอดทอดเสร็จแล้วก็ เอาทอดกับเนยสดครับ ทอดจนกรอบ เนี่ยชิ้นหอยประมาณนี้ครับ ซื้อมาหลายอยู่แต่ว่า พอทอดเสร็จมันก็หดลงครับเมนูพิเศษครับวันนี้ หอยนางรม นี่ก็เครื่องปรุงต่างๆครับมี ผักนี่สิมีมะนาว พวกผักแพรว แล้วก็ ไอ้ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักใบเลื่อยครับหอมเปรย์ อันนี้ก็หอมทอดครับหอมทอด หอมทอดพริกสด หั่น แล้วก็เป็นพวกพริกป่น แล้วก็ผงชูรสน้ำปลานิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวสิเริ่มขั้นตอนเลยแล้วกัน แล้วก็เอา หอยนางรมลงเลยครับ ตามด้วยพริกป่นครับ พริกป่นใส่เข้าไป มื้อนี้บ่กินเผ็ดหลายดอกเพราะว่า แสบท้องมาตั้งคลิปที่แล้วแล้ว คลิปที่แล้วจัดหนักโพดเพราะว่า มาม่าเกาหลีทำผิด ผงชูรสครับ ใช้บ่หลายดอกสองช้อน
อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไร
นี่ ตัวนี้เหรอ ก็ยังไม่ตั้งชื่อเลยกูคิดก่อนได้ไหมมึงถามเร็วเหลือเกิน <laughs> ยังไม่ได้คิดเมนู เสร็จก็ข้าวคั่วครับอันนี้ข้าวคั่ว ใส่ไปหมดเลย ผัก ใส่น้ำบักนาวก่อน
บ่เคย เอา ลงยังครับถ้าลงแล้วก็
กำลังครับกำลังถ่ายทำครับ
โอเคโอเคนะ
ครับผม
เอาเป็นสูตรเลยใช่ไหม
ครับผมมันต้องมีสูตรครับ joe channel นี้ต้องจัดหนักจัดเต็มครับ ก็ใส่ผักครับ ผักที่เตรียมไว้ <laughs> สู้มาเก็บข้อมูลเลยสู้
เอา
เก็บข้อมูลเหรอ
อะ
มาเก็บข้อมูลเหรอ
ผมยังไม่รู้สูตรนะสูตรลับสูตรลับแบบยังไงนะ
พริกสดครับแล้วก็ หอมทอดครับหอมทอดขาดไม่ได้เลย อันนี้ที่เด็ดอยู่ที่หอมทอดครับ คลุกเคล้าเข้ากัน สุดยอดครับนี่มาตรฐานครับ ตอนนี้ เนื้อ หอย นางรมทอด เนยสด ประกอบกับ ผักรวบรวมของผักอีสานเข้าไปกับผักแพรว ต้นหอมผักซี่หอมใบเป กินนี่หอมช่วยครับมาตรฐาน นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเบิ่ง
ชนะ
ขั้นตอนก็คือจังหวะแหละครับมีกับ ทอด หอย ให้กรอบนิดหน่อยแล้วก็ มาทอดเนยอีกรอบนึง อย่าให้ทอดให้ไหม้หลายเพราะว่าหอยมันอมน้ำเราต้องทอดน้ำมันก่อน ทอดน้ำมันเสร็จแล้วค่อยเอามาทอดเนยสด ทอดเนยสดให้มันเข้าเนื้อพอเข้าเนื้อเสร็จเราก็เอามาตั้งให้มันสะเด็ดให้มัน กรอบเราก็เตรียม คน คลุกเข้าให้เข้ากัน เรียบร้อยครับเสร็จเมนูนี่ ง่ายมาก เดี๋ยวสิลองชิมให้เบิ่งว่ามันแซ่บบ่แซ่บ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เมนูนี้ ขอเสนอว่าเฮ้ยจะรีบไปไหนมึงตั้งจะตั้งชื่อเมนูแล้วเนี่ย
เมนูอะไรอ่ะ
เมนูลักษณะนี้เราต้องทำเกี่ยวกับ อาหารอีสานใช่ไหมล่ะ
อาหารอีสาน
มันเป็น
แหวกแนวเป็นของ
อาหารทะเลแต่เราทำไป
อ่า
ทางอีสาน ถ้าจะตั้งพวกก้อยพวกอะไรก็ไม่ work อันนี้ขอเสนอเมนูของครัว joe channel ขอเสนอว่า น้ำตก หอยนางรม
น้ำตกหอยนางรมทอดเนยสด
ทอดเนยสด น้ำตกหอยนางรม <laughs> พูดไม่ชัดอีกแล้วน้ำตกหอยนางรมทอดเนยสดโอเคไหม
โอเคโอเค
นี่ครับเมนูนี้ครับ
น่ากินนะที่นี่ที่เดียวครับ
มาตรฐานครับเดี๋ยวเราลองชิมให้ดูครับเพราะว่า
ลองทำเองได้ลอง ศึกษาสูตรหรือว่าเม้นมาว่าเขาใส่อะไรมั่งอะไรมั่งก็เดี๋ยวเขา ตอบให้ครับ
โอเคครับ ตามนี้ก่อนครับเดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวค่อยชิมกัน
การันตีความอร่อย
โอเคครับ เต้นเสร็จแล้วครับนี่ครับเมนูที่ว่าสิ เสร็จแล้วว่าสิชิมให้เบิ่งก็คือ ว่าสิลองเบิ่งรสชาติสิเป็นจั่งใดเพราะว่าเมื่อกี้เฮ็ดเสร็จแล้วผมแอบชิมแล้วแหละว่า มาตรฐานแต่ว่า ต้องชิมให้เบิ่งเพราะว่ามันสิได้การันตีความแซ่บ น้ำตกหอยนางรมทอดเนยสดสุดยอด นะครับ มาทานครับ เรื่องของเหนียว มันจะมี กลิ่นเนย นิดหน่อย บอกความกรอบนุ่ม หอยนางรมเนี่ยมันสิกรอบนอกนุ่มใน ถ้าเฮ็ดตามวิธีผมเฮ็ดนี่กินได้แน่นอนแซ่บพร้อม คือเอาหอยไปทอด หอยนี่ไปทอดน้ำมันก่อน ทอดจนเกือบกรอบนิดนึงแล้วก็เอามาทอดเนยสด ทีนี้มันจะเฮ็ดให้หอยมันกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมเนยสดพร้อม รสชาติมาตรฐานเนาะ เบิ่งตัวหอย ตัวหอยสิ มันสิหดตัวมันใหญ่อยู่แต่มันหด สุดยอดครับ หอม แต่ว่าปั้นเข้าติดมือบ่เป็นหยังดอก สุดยอด มาทานครับเลยครับ ดัดแปลงไปเรื่อยๆครับเมนูห้อง กับเขาเนี่ยพูดถึงว่ากับเขาเนี่ยเครื่องปรุงนี่ใส่แต่กันเลยมั้ย ดูที่ว่าผู้ใดที่คิดเมนูเป็นแซ่บกว่ากันเนี่ยเมนูนี่คือนำเสนอเลยแซ่บมาตรฐานครับ ก็ อันคือความเลยครับ เจอแล้วครับขอบคุณมากๆครับเมนูนี้นำเสนอเลย ของแท้แซ่บมาก รักคุณครับ บายเจอแล้วครับกินได้ครับ ของไร ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ